ผมปอ ทฤษฎีครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งของ WSPA หรือสมาคมพิทักษ์สัตว์แห่งโลก เรามุ่งมั่นทำงานเพื่อที่จะยุติการทารุณกรรมสัตว์และคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์มามากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว เรามุ่งมั่นและทุ่มเทเพื่อที่จะให้สัตว์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้เรายังมีโครงการให้การศึกษาในด้านมนุษยธรรม เพราะว่าพวกเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจและมีเมตตาธรรมและรักสัตว์มากขึ้นครับ สำหรับงานของ WSPA เราตั้งใจที่จะดูแลสวัสดิภาพสัตว์ให้ทั่วถึงที่สุด โดยแบ่งเป็นสี่กลุ่มหลักคือสัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า สัตว์ฟาร์ม และสัตว์ที่ถูกผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ เพียงแค่เรามีความรักความเมตตาให้กับเขาเท่านั้นก็พอแล้วครับ ทุกๆคนคงจะเคยเห็นหมาหรือแมวที่ถูกทอดทิ้งให้เร่ร่อนตามท้องถนน ไม่มีแม้แต่ที่อยู่ที่อาศัย อาหารสิ่งนั้นเกิดจากเพียงแค่บางคนเนี่ยลืมคิดถึงความรับผิดชอบที่ควรจะมีต่อเขา สิ่งนี้ไม่ต่างจากการทารุณกรรมสัตว์ทางอ้อมเลยนะครับ สำหรับสัตว์ป่า พวกเขาควรที่จะได้อยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ ควรที่จะอยู่ในป่าที่สมบูรณ์ ทุกคนลองคิดดูสิครับว่าใครที่เป็นคนพาเขาออกมาจากบ้าน ปัจจุบันนี้ WSPA ได้รณรงค์ในการยุติการค้าสัตว์ป่า การเอารัดเอาเปรียบจากพวกเขา และรักษาสัตว์ป่าทั่วโลกที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกละเมิดสิทธิ ผมมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนองค์กรที่ WSPA ให้การสนับสนุนอยู่ และหนึ่งในนั้นก็คือบ้านบริบาลช้างบุญรอดที่จังหวัดสุโขทัย ที่นี่เป็นที่ที่รับดูแลช้างที่ถูกทารุณกรรมจากทั่วทั้งประเทศ เอาช้างที่ถูกทารุณกรรมมาอยู่ในสถานที่ที่เขาควรจะอยู่ มาอยู่ในป่า ไม่มีการล่าม ไม่มีการบังคับ ไม่มีการขู่เข็น ผมสังเกตได้ครับว่าช้างที่นี่มีความสุขมากกว่าอยู่บนท้องถนนครับ การดูแลสัตว์ป่าก็หมายถึงเราได้ดูแลสมดุลทางธรรมชาติอีกทางหนึ่ง นั่นก็หมายถึงเราได้ดูแลสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราอยู่อาศัยด้วยครับ ส่วนสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม แม้เขาจะต้องเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ แต่ช่วงชีวิตสั้นๆของเขา เขาควรจะได้รับการเป็นอยู่ที่ดีเหมาะสม ความเป็นอยู่ที่ไม่แออัดยัดเยียด ความเป็นอยู่ที่ปราศจากการหวาดกลัว ถูกทำร้าย หรือถูกทุบตี ทาง WSPA ของพวกเรา พยายามเข้าไปให้ความรู้ความเข้าใจกับเจ้าของฟาร์มเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์แบบเปิด เลี้ยงสัตว์แบบปราศจากความเครียด เพราะว่าสิ่งที่ตามมาก็คือ พอสัตว์เครียดจะส่งผลต่อผลิตภัณฑ์ของเขา และส่งผลต่อผู้บริโภค ซึ่งหมายถึงตัวเรานี่เองครับ หลายๆ ครั้งที่ภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้น เราจะสังเกตเห็นความช่วยเหลือที่หยิบยื่นให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากมาย แต่พวกเราลืมสังเกตไปว่าสัตว์ต่างๆ ที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พวกเขาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับ ที่รอความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่ WSPA พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่แบบฉุกเฉิน การให้ข่าวประชาสัมพันธ์ หรือแม้แต่การระดมทุนเพื่อให้การช่วยเหลือในระยะยาว พวกเราไม่ได้ทำงานแค่ในระดับประเทศเท่านั้นนะครับ WSPA ยังผลักดันให้เกิดปฏิญาณสากลว่าด้วยสวัสดิภาพสัตว์ระดับนานาชาตินำเสนอแก่องค์กรสหประชาชาติ เพื่อผลักดันให้รัฐบาลต่างๆในโลก พิจารณาออกเป็นกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพสัตว์ขั้นพื้นฐาน ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นผลดีต่อสัตว์ และเป็นผลดีต่อเราแน่นอนครับ ในความเป็นจริงแล้วสัตว์ทั้งสี่กลุ่มไม่ได้มีความต้องการแตกต่างจากมนุษย์สักเท่าไหร่เลยนะครับ เขาต้องการแค่ได้รับสวัสดิภาพที่ดี มีความอิสระ ความอิสระแค่ห้าประการเท่านั้นเองครับ อิสระจากความหิวและกระหาย อิสระจากความไม่สะดวกสบาย อิสระจากความกลัว ความหวาดระแวง อิสระจากการบาดเจ็บ อิสระในการแสดงออกตามพฤติกรรมทางธรรมชาติ ผมเป็นนักแสดง ผมแสดงตามบทบาทที่ได้รับ แต่สำหรับสัตว์เหล่านี้ พวกเขาแสดงออกอย่างที่พวกเขารู้สึก มาช่วยพวกเรา WSPA ปกป้องคุ้มครองสัตว์ และยุติการทารุณกรรมสัตว์ตั้งแต่วันนี้นะครับ